มาแล้วนะครับ อยู่หน้าร้านพี่อ้อยเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับมาแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ Coffee Cha Cafe นะครับ สวัสดีครับพี่อ้อย อยู่กับบรรยากาศเย็นๆตามเคยนะครับ เอ๊ะปีนี้นี่หน้าหนาวนี่หนาวนานไหมพี่อ้อยว่าหนาวนานเนาะ
จ้ะ
ปกติจะหนาวแค่อาทิตย์เดียวนะครับ พี่อ้อยขวดนี้จะล้ม อึ๊บ เหมือนจะล้มเลย
ตั้งไม่ตก
เดี๋ยวเรามารอลุ้นนะครับว่าพี่อ้อยจะได้เมนูไหนบ้างนะครับ จากออเดอร์ ที่ลูกค้า สั่งเข้ามานะครับ แก้วแรกของการเปิดกล้อง เมนูเปลี่ยนไปนะครับ พี่อ้อยว่าเปลี่ยนไปไหม ปกติผมจะเปิดกล้องเจอแบบ ชาแบบกาแฟอะไรประมาณนี้นะ อันนี้เป็นออเดอร์จากไหนครับพี่อ้อย
ก็ได้จากซีฟู้ดจ้า
อ๋อ มีนี้ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเหมือนกัน ด้านในก็จะเป็น มีสตรอเบอรี่จิ๋วแล้วก็
มันเป็นตระกูลเบอร์รี่
อ๋อ ไม่ใช่สตรอเบอรี่เป็นเบอร์รี่
เบอร์รี่ค่ะ
พี่อ้อยว่าเหมือนบักเหมาไหม คล้ายๆไหม ไอ้ลูกเล็กๆอะนะ
อ๋อ
เหมือนเนาะ อันนี้เป็นผลไม้จาก ฝรั่งพี่อ้อย มิกเบอร์รี่ ทำไมพี่อ้อยว่าผลไม้มีประเภทแบบเบอร์รี่อ่ะพี่อ้อยเป็น เนี่ย
เคยดูใน YouTube ค่ะ มันเป็นเบอร์รี่ที่
อ๋อ ครับ
เขาจะมีคลิปแบบไปเก็บเบอร์รี่
คือชื่อเขาอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ บุ
บลูเบอร์รี่ แล้วก็อะไรอีกเนาะ
เบอร์รี่อย่างนี้บอก
ใช่ค่ะ
แต่ก้อนใหญ่ๆนี่ชัวร์นะครับสตรอเบอรี่
ใช่ค่ะอันนี้สตรอเบอรี่
ผลไม้ จริงๆเลยนะครับเนี่ย แบบแช่รักษา ให้เขาได้อยู่นาน ทุกเช้านี่ทานแบบนี้นี่ดีเลยนะ
จ้ะ
ส่วนตัวผมว่านะครับ กินเมนูผลไม้
เข้าไม่ยั้งค่ะ
<laughs> เข้าอะไรพี่อ้อย <laughs> ยาระบายบอ
เข้าไม่ยั้ง
<laughs> ผมเคยซื้อพี่อ้อยทานอยู่นะครับรสชาติก็จะเป็นแบบ เปรี้ยวอมหวานนะครับ
เปรี้ยวหวาน
ครับ ดูการไล่ระดับ การปั่นพี่อ้อยนะครับ จากคลิปเมื่อวานนะพี่อ้อยบอกว่าจะไม่ ใช้เกียร์สุดนะครับถ้าไม่จำเป็นนะครับ รักษาเครื่องด้วยแล้วก็รักษากลิ่นของเครื่องปั่นนะครับ ถ้าสุดมากแล้วก็ปั่นนานนี้ กลิ่นเครื่องมาแน่ อันนี้พี่อ้อยจะทำเป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้นะฮะผสมเบอร์รี่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นลูกค้าวงเล็บมานะครับ
เนี่ยค่ะถ้ามันได้แบบได้ที่เขาแล้วเขาก็จะปั่น คนของเขาเอง ปั่นนานนี้ไม่ใช่อะไรนะคะมันมีเบอร์รี่เบอร์รี่ เบอร์รี่กากมันจะไอ้นี่ยาก กาก
กากใยอาหารเขาเยอะ
ใช่ค่ะมันจะปั่นละเอียดยาก
ครับ
ก็เลยต้องแบบ ใช้ปั่นใช้เวลาปั่นเยอะหน่อย
เมนูนี้ผมว่าจะ
ใช่
ไม่ตัดเลยนะครับจะได้เห็นว่าพี่ออยใช้เวลาทำค่อนข้างจะระยะหนึ่งเลย ในการทำสมูทตี้ กับเครื่อง 1,800 นะ 1,800 วัตต์นะครับไม่ใช่ 1,800 บาทนะ <laughs> พี่อ้อยได้ยินเมนูสมูทตี้ทีไรนี้ใจชื้นหรือใจแป้วตลอดก็ไม่รู้ <laughs> ต้องใช้เวลาสีเขาก็จะออกแบบชมพูม่วงๆหน่อยเนาะพี่อ้อย เกือบๆจะออกไปทางม่วงอ่อนเลยนะครับ กับเมนูสตรอเบอรี่สมูทตี้แล้วก็ผสม mix berry นะครับ ผิวนี่ฉ่ำเลย เวลาลูกค้าทานก็จะ ละเอียดเลยนะครับ ฟินๆไปเลยผมว่า นี่ผม แนะนำด้วยนะครับ เพราะผมก็ซื้อทานบ่อยอยู่ตอนสมัยหน้าร้อนนะครับ
ใช่ หน้าหนาวนี้ตัวใครตัวมันเลย
<laughs> หน้าหนาวให้ลูกค้าพี่อ้อยสั่งไปก่อน
อันนี้ไม่ได้ปั่นอะไรเดี๋ยวให้ลูกค้าเป็นลูกไปเลย
พี่ฟูดมารอแล้วนะครับ
จ้า
อันนี้เป็น แปะให้แป๊บหนึ่ง
จึ๊บ ได้แล้วค่ะ
ใส่เวียดนาม
ค่ะ
ต่อกันเลยนะครับ เมนูกาแฟสดมาแล้ว หอมมาก ว่าจะไม่ชมแล้วนะพี่อ้อย <laughs> แต่มันหอมทิ่มจมูกจริงนะครับกลิ่นกาแฟสด บดใหม่ๆ พี่อ้อยก็บอกนะครับว่า ชมมาก <laughs> จริงๆก็อดไม่ได้เพราะว่าหอมจริง ขออนุญาตเลย
มาก
พี่อ้อยนี่ขี้อายอยู่แล้ว
เกรงใจอะ
ครับ อันนี้พี่อ้อย ทำ กาแฟสดผสมโกโก้แบบนี้น่าจะเป็นมอคค่านะ มอคค่า
อันนี้มาคับค่ะเพราะว่า
พิมพ์ภาษาอังกฤษบ่อย
ลูกค้าเป็นผู้ชาย
พิมพ์ภาษาอังกฤษบ่อยมากจนจะได้ภาษาอะไรพี่อ้อยมอคค่านี่ก็จะเป็น MOCHA นะครับ พิมพ์ใส่ YouTube บ่อยมากเลยครับ แต่ก่อนนี้อ่อนภาษาอังกฤษนะ
ตัวนี้ก็หอม
จริง ทุกวันนี้ก็ยังอ่อนอยู่ ก็ฝึกจากอันนี้แหละฮะฝึกจาก YouTube การพิมพ์เนาะ ถ้าเป็นผู้ชายสั่งพี่อ้อยจะบอกว่ามอคคับนะ
มอคค่า
แยกน้ำ สีเข้มดีนะ ค่ะ ด้วยส่วนผสมของโกโก้ด้วยนะครับมันเลยทำเป็นสีเข้ม
กำลังจะปั่นจ้า
อ๋อหน้าหนาวนี่ ปั่นนี้ผมไม่ไหวจริงๆนะแต่ลูกค้าก็ ไหว
ลูกค้าบอกเคลียร์ได้
ลูกค้าถามอยู่นะพี่อ้อยว่า ถังน้ำแข็งนี้ใส่ได้กี่กระสอบนะครับ
แป๊บนึงนะคะ เสียงดัง ถ้าเป็นแบบว่าอ๋อถ้าเป็นแบบเทใหม่ๆเลยได้จุได้ประมาณ2กระสอบค่ะ
ครับ แต่ถ้าเป็นแบบ200 L 200 ลิตร
แต่ถ้าเกิดว่าเติมระหว่างวันก็เติมได้ทีละกระสอบแต่ว่าเราจะมี
ครับ
ไปวางตุนไว้ถัง ถังสำรองค่ะถังใหญ่อีกถังหนึ่งของบริษัทเราเลย
ครับ ถัง500ลิตร
ใช่ค่ะ อันนี้ถัง100 ลิตร100
ครับ
L
ถังไกลตัวพี่อ้อยเนาะ
ได้ ได้2กระสอบนะคะ
ครับ
จุแบบเทใหม่ๆสดๆเลยอะค่ะเทแบบไม่มีน้ำแข็ง เดิมอยู่ อันนั้นน่าประมาณ300ลิตร
ครับ
เพราะว่าเท่ากันกับถัง
อ๋อ แต่พี่อ้อยจะใช้วิธีการแบบเติม ค่อยๆเติมนะครับถังใกล้
เติมเอาเพราะว่าถังข้างบนมันถังเล็ก
ครับ
ถ้าถังใหญ่ไม่มีที่วางค่ะ
พี่อ้อยจะชอบตักถังเล็กๆแบบนี้แหละผมว่า <laughs> มันไม่แบบ ไม่ใหญ่ไป
หัวบ่เสียบอะนะ
อ่า
ถังใหญ่หลายเดี๋ยวแม่ค้าหัวเสียบนะ
มันก้มตักลึกใช่ไหมพี่อ้อย <laughs> เอออย่างเงี้ย
แล้วก็มันหมดไวด้วยมันก็ได้ผันแบบน้ำแข็งไปเรื่อยๆนะคะ
อ๋อเป็นการผันกาแฟเอ้ยเป็นการผันน้ำแข็งใหม่ด้วยครับ
4 5 6 7เป็น75จ้า
ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมนะครับร้านพี่อ้อยนะครับ Coffee Cha Cafe แล้วก็ผมช่อง It's GOLF นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ